ยูริกาการิน เขาได้ขึ้นยานอวกาศวอสต็อกหมายเลข1เห็นดวงจันทร์ไง เก็บมาจากยานอพอลโล 15
เอาค่ะไปเถอะพวกเรากลับเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมน้องทิกเกอร์ถึงเก่งได้ขนาดนี้เหรอคะ ก็อาจจะเป็นส่วนที่เราเลี้ยงดูเขา แล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่ของเขาเองด้วย
ผมเห็นดาวฤกษ์ที่สว่าง ดาวฤกษ์ ที่ขนาดเท่าดวงอาทิตย์เรานะครับ เฮกาซี่ 51 ครับ ดาวอื่นที่นอกจากดาวเสาร์ก็ยังมีวงแหวนดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน
อุปนิสัยเป็นเด็กร่าเริงค่ะ แล้วก็อยู่ไม่นิ่ง เขาไม่ค่อยกลัวอะไร ไม่กลัวเจ็บ เป็นเด็กที่สนุกสนานค่ะ เวลาเล่นกับเขาเขาก็ยิ้มหัวเราะง่าย ตามพัฒนาการของเขา อย่างเช่น พอเขาเริ่มจะ ลุกนั่งได้ เขาก็ไม่กลัวว่าเขาจะล้ม ล้มเขาก็เจ็บไม่นานนะคะปฐมพยาบาลอะไรนิดหน่อย เขาก็ กล้ายืนต่อในครั้งถัดๆไป ก่อนที่น้องจะมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องอวกาศเนี่ย เขาก็จะชอบพูดคุยกับคนอื่นอยู่แล้ว ตอนนั้นเขาก็หัดพูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็พูด orange แล้วเขาก็พูด orange แล้วเขาก็มองหน้ากง พอมีคนสบตาเขาก็พูดซ้ำอีก น้องสาวเขาก็แปลกใจว่า เอ๊ะ เขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราว่าตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ จนน้องสาวบอกว่าลองคุยกับเขาดู พูดตามเขาดู พอกงพูดตามปุ๊บเขาไปคำถัดไป
ตอนนี้ต่อมา5ดวงแล้ว
อืม
ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวโลก ดาวพฤหัส ดาวเสาร์
อ่า
เราต้องต่อดาวพุธ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน นะ
ใช
เราเริ่มจากดาวพุธก่อนก็เพราะว่าดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์
่
ณจุดที่น้องมาสอนอากงก็ดูตลกดีเหมือนกันว่าณจุดนี้เนี่ยกลายเป็นว่าน้องมาสอนอากงแทน เพราะก่อนหน้านี้อากงเป็นคนสอนน้อง อ๋อน้องก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำกิจกรรมในโรงเรียนอยู่เหมือนกัน แล้วก็กิจกรรมที่อยู่กับเพื่อนนะคะ น้องจะไม่ชอบร้องเพลง ไม่ชอบเต้นรำอะค่ะ แต่ว่าโรงเรียนอนุบาลเนาะก็มีกิจกรรมอย่างเงี้ยให้ทำตลอด พอครูชวนมาก็ไม่ยอมทำอะค่ะ ยืนอยู่เฉยๆ ก็เลยเอ๊ะสงสัยลูกเราคงจะไม่ชอบอย่างนี้มากๆ จริงๆเราก็ชวนลูกเราเล่นอยู่บ่อยๆนะก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> คนอื่นขยับกันเยอะเลยลูกเราขยับมากนิ้ว สนุกที่สุดเลย ขยับแค่นิ้ว บังเอิญนะคะที่ร้านคาราโอเกะมีลดราคา พอดีแม่ก็ว่างด้วยวันนั้น ก็เลยพาไปร้องเพลงกัน <laughs> ก็ตอนแรกๆเขาก็เฉยๆนะ แต่พอแบบเห็นแม่ร้องบ้างอีร้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่ม อินกับบรรยากาศเนาะ ก็เลยเอาไมค์ให้เขาถือ แล้วก็ให้เขาเริ่มร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
Eight planets that orbit round the sun. Come on, let me introduce you and name them one by one.
แต่ก็เท่าที่ผ่านมาในช่วง 1-2 ปีเนี่ย ก็มี ความสนุกที่จะ ร้องเพลงเต้นรำกับเพื่อน แล้วก็กิจกรรมที่อยู่ในห้องมากขึ้น ห้องเรียนนะคะ มาเต้นให้แม่ดูด้วย <laughs>
หมอชื่นชมคุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่ไม่ผลักลูกเลย ลูกไม่กล้าพูดหน้าห้อง ถ้าเกิดเรามองแค่ว่าลูกดูไม่กล้านะ ลูกทำสิ ลูกต้องพูดสิ อย่างเงี้ยคือเรากดดันเด็ก แต่คุณแม่เลือกใช้วิธีที่มันสนุกขึ้น การไปร้องเพลงในกิจกรรม Family ในครอบครัวค่ะ มันสนุก พอทำได้ปุ๊บก็เกิดความรู้สึกว่ามั่นใจขึ้น ที่เห็นแน่ๆเลยนะคะ ทิกเกอร์เนี่ยมีความสนใจเรื่องอวกาศจริงๆ แล้วความสนใจนี้ก็เกิดจากการที่ครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาสังเกตแล้วเขาก็สนับสนุน พอสนใจแล้วทิกเกอร์ก็ฝึกฝน เขาฝึกฝนจากการอ่าน จนในที่สุดก็ชำนาญเรื่องของอวกาศ พอชำนาญไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้คราวนี้ทิกเกอร์ก็มั่นใจแล้วค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขารู้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะท้าทายตัวเองให้รู้มากขึ้นมากขึ้น ซึ่งก็เข้าได้กับ YDK นะคะ YDK นะคะ เป็นวิธีการเลี้ยงลูกแบบญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีแบบ 5 อย่างในองค์ประกอบนี้ อันแรกก็คือความสนใจของเด็ก การฝึกฝน การทำให้เกิดความชำนาญ พอชำนาญก็มั่นใจ พอมั่นใจแล้วก็จะทำในสิ่งที่ท้าทายขึ้นค่ะ
เหตุการณ์ที่น้องไปออกรายการ Super10 นะคะ ก็คงจะเริ่มมาจากที่น้องเนี่ย จะดูรายการ Super10 กับคุณยายช่วงเย็นๆวันเสาร์อยู่บ่อยๆ น้องก็ดูหลายครั้งแล้วก็บอกกับคุณยายว่าเนี่ย ทิกเกอร์จะเป็นคนถัดไป จะเป็นคนออกรายการ เดี๋ยวคนถัดไปต้องเป็นผมแน่ๆแหละ เขาก็พูดอย่างนั้นอยู่ซ้ำๆนะคะ แม้ว่าคนถัดไปจะไม่ใช่เขาก็ตาม เขาบอกว่าคนถัดไปจากคนนี้ก็ต้องเป็นเขาแหละ แม่ก็เลยมาถามเขาว่าทำไมถึงอยากไป เขาก็บอกว่าเขาอยากไปเล่าเรื่องไปคุยไปออกรายการบ้างแต่เขาเองเขายังไม่รู้หรอกว่าเขาอยากไปคุยเรื่องอะไรแต่เขาอยากไป จริงๆนะจุดนั้นเนี่ยตอนที่น้องไปออกรายการตอนที่แม่แอบยืนดูอยู่ตรงหลังกล้องนะคะ จริงๆแม่ลุ้น <laughs> ทั้งตื่นเต้นทั้งตกใจด้วยลูกเราได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เพราะเราไม่เคยเทสอะไรเขาขนาดนั้นนะคะ จริงๆแม่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่อง อาชีพการงานในแง่ที่ว่าต้องทำอาชีพไหน อันนี้คงขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเขาเลือกเองว่าเขาจะชอบอะไร เพียงแต่ว่าเราอาจจะจัดสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนให้เขาเรียนรู้ต่อยอดในอนาคตในสิ่งที่เขาชอบต่อไปมากกว่า ตรงนี้คิดว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่าว่าเขาจะยังไงอีกอันก็คือต้องเป็นคนที่ สามารถที่จะแก้ปัญหา ที่เขาเผชิญ ได้อย่างดีด้วยแม่คิดว่าน้องสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ นะแม่เชื่อมั่นว่าน้องน่าจะทำได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ
Ollie and the Train.
With Jolly.
นี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
ทำไมหนูเก่งจังลูกรู้ได้ไงครับ
ผมอ่านหนังสือ ว้าว